การบันทึกรายการจ่ายชำระหนี้ด้วยเช็คนะคะ ให้ไปที่ระบบเจ้าหนี้ จ่ายชำระหนี้ ดับเบิลคลิกเลือกจ่ายหนี้ค่าสินค้าวงเล็บใบเสร็จรับเงินนะคะ เล่มเอกสารใบเสร็จรับเงินซื้อนะคะ เล่มที่หนึ่งคลิกปุ่มโอเค เอฟ สาม เพิ่มนะคะ ใส่เลขที่เอกสารนะคะ วันที่ช่องรหัสผู้ขายนะคะ ให้เราใส่จุดแล้วกด Enter เลือกผู้จำหน่ายที่ต้องการนะคะ หรือว่าผู้ขายนะคะ ที่เราต้องการจะจ่ายชำระหนี้เขานะคะ จากนั้นมาบันทึกรายการ Invoice นะคะ ตรงด้านล่าง ช่องท้ายนะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter เลือกประเภทเอกสารนะคะ บี ไอ นะคะ ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ซื้อนะคะ คลิกปุ่ม Enter ตรงช่องเล่มนะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter เลือกเล่มเอกสารนะคะ เป็นใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้นะคะ เล่มแรก Enter นะคะ ช่องเลขที่นะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter คลิกเลือกรายการ Invoice ที่จะนำมาตัดชำระนะคะ คลิกเครื่องหมายถูกนะคะ ตรงด้านหน้า เสร็จแล้วคลิกตรงปุ่ม Enter เลือก จากนั้นนะคะ เข้าไปบันทึกรายละเอียดของเช็คที่จ่ายนะคะ ตรงช่องหรือปุ่มรายการจ่ายตรงนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้ให้ใส่จุดนะคะ จะขึ้นหน้าต่างให้เราบันทึกรายละเอียดเช็คที่จ่ายนะคะ ตรงช่องประเภทเอกสารธนาคารนะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter ตรงนี้เลือกประเภทเอกสารธนาคารเป็น ซี ดับเบิลยู นะคะ ถอนโดยเช็ควงเล็บเช็คจ่ายนะคะ เลขที่เช็คนะคะ ใส่เลขที่เช็คแล้วกด Enter หลังจากนั้นนะคะ ถ้าหากว่าเป็นการจ่ายเช็คนะคะ ลงวันที่ล่วงหน้านะคะ ก็ให้เราเปลี่ยนวันที่เช็คนะคะ ตามที่ปรากฏอยู่ในใบหน้าเช็คนะคะ Enter มาตรงช่องสมุดบัญชีเงินฝากนะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter เลือกสมุดบัญชีนะคะ ที่เราตัดจ่ายเช็คนะคะ เป็นบัญชีเงินฝากกระแสรายวันนะคะ แล้วก็คลิกเลือก เสร็จแล้วนะคะ ให้เรา เอฟ สิบ Save นะคะ แล้วก็ เอฟ สิบ บันทึก ระบบจะทำการลงบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ ให้เรากดปุ่ม เอฟ สิบ บันทึกอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ อี เอส ซี นะคะ ออกไปที่หน้าเมนูหลัก